การปกครองที่ว่าชื่อเต็มคือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ถ้าเราอ่านข้อเขียนคำวินิจฉัย สามทับหกสอง สามทับหกเจ็ด จะเห็นได้ว่าศาลพูดส่วนใหญ่เป็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งนั้น ผมจึงมีความเห็นว่าการร้องยุบพรรคกันด้วยเรื่องแบบนี้ไม่เป็นคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เอาล่ะต่อไปครับ พอวาดเส้นทางมหากาพย์การยุบพรรคไปแล้วเนี่ยก็จำเป็นครับที่จะต้องคุยกันต่อครับว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ศาลรัฐธรรมนูญกับการเมืองไทยเนี่ย มันมีบทบาทสัมพันธ์กันอย่างไร เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วใช่ไหมครับว่าศาลรัฐธรรมนูญถูกนำเข้ามาโดยรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ต่อเนื่อง ห้าสิบ หกสิบ แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพิ่งถูกกลายเป็นเป้าของสังคมมากๆเนี่ยก็ช่วงปี สี่สิบเก้า ช่วง สิบ ปีแรกอาจจะมีอยู่บ้างโดยเฉพาะคดีอะไรครับคดีซุกหุ้นของคุณทักษิณชินวัตรที่รอดไปได้แปดต่อเจ็ดคนก็เริ่มเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญคือใครวะมันมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชถึงขนาดนี้เลยเหรอ จะมาตัดสิทธิ์คนที่เขาได้คะแนนเสียงมาท่วมท้นอย่างนี้เหรอก็เริ่มตั้งคำถามเริ่มเอ๊ะกันขึ้นมาแต่มันยังไม่เอ๊ะดังมากครับมันมาเอ๊ะดังมากตอนปีสี่เก้าเนี่ยแหละแล้วก็เอ๊ะต่อมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ ผมก็เลยเรียกว่าสองทศวรรษเนี่ยสองทศวรรษที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญกับการเมืองไทย มีบทบาทอย่างไร ผมแบ่งเป็นสี่เฟส เฟสที่หนึ่งเราเรียกกันว่าตุลาการพิวัตร คำว่าตุลาการพิวัตรนะครับคนที่คิดคำคำนี้ขึ้นมาคืออาจารย์ธีรยุทธ์บุญมี อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีคิดขึ้นมาจากไหนก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงองค์ที่แล้วพระองค์ทรงมีโอกาส มีพระราชดำรัสต่อผู้พิพากษาศาลยุติธรรมและก็ตุลาการศาลปกครองสูงสุดพูดถึงบทบาทของศาลในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคม อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีก็เอาพระราชดำรัสสองฉบับนี้มาอธิบายขยายความต่อบอกนี่แหละคือตุลาการพิวัตรเรียกร้องให้ศาลเข้ามามีบทบาท active judicial activism active มากขึ้นในการแก้ไขปัญหาวิกฤต ให้เรื่องของการเมืองเนี่ยไปจัดการกันที่ศาล judicialization of politics แล้วอาจารย์ธีรยุทธ์ก็ตั้งชื่อว่าตุลาการพิวัตรบ้านเมืองจะพิวัตรได้จะอภิวัตรก้าวหน้าเจริญวัฒนาได้ต้องให้ตุลาการมามีบทบาทจัดการแก้ไขปัญหา หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับผมจะไล่คดีให้ฟังนะ ไปนะครับ โอเคขออภัยครับเจอแล้วครับผมจะไล่ให้ฟังว่าเฟสตุลาการภิวัตน์เขาเริ่มจากอย่างไร เขาเริ่มจากอันนี้ก่อนครับว่า ปีสี่เก้าจำได้ไหมครับเขามีการเลือกตั้งสองเมษายนสี่เก้า หลังจากมีพระราชดำรัสยี่สิบห้าเมษายนสี่เก้าหลังจากอาจารย์ธีรยุทธ์ประดิษฐ์คำว่าตุลาการภิวัตน์ปุ๊บ มีการประชุมกันระหว่างประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุดและประธานศาลรัฐธรรมนูญนั่งประชุมกันว่าเราจะหาทางออกให้บ้านเมืองอย่างไรหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้การเลือกตั้งสองเมษายนสี่เก้าเป็นโมฆะเนื่องมาจากว่ามีการหันคูหาออกไปแล้วมีคนเอากล้องไปซูมแล้วเห็นว่าใครกาอะไรทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นความลับ โมฆะทั้งประเทศ ที่เลือกกันไปสองเมษายนสี่เก้า หลังจากนั้นเกิดอะไรต่อครับก็เตรียมการจะเลือกตั้งใหม่แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้เลือกรัฐประหารเสียก่อน พอรัฐประหารปุ๊บยุบศาลรัฐธรรมนูญทิ้งตั้งคณะตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นมาออกไอ้ประกาศคปคฉบับยี่สิบเจ็ดใช้ตัดสิทธิ์นักการเมืองย้อนหลังห้าปีที่ผมเล่าไปแล้วเอามาใช้เอามาใช้ปุ๊บสามสิบพฤษภาคมห้าสิบยุบไทยรักไทยตัดสิทธิ์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเอากฎหมายมาใช้ย้อนหลัง เห็นไหม หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อครับเอาก็ไปเลือกตั้ง ได้คุณสมัครมาเป็นนายกคุณสมัครอยู่ไม่กี่เดือนโดนพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ชิมไปบ่นไป ช่วงเนี้ยผมเริ่มนักวิชาการอธิบายกันว่า อย่างเนี้ยมันเข้าข่ายเป็น judicial coup judicial coup หมายความว่ามันเป็นการคูการตัดสินคดีที่มันส่งผลให้มีการล้มรัฐบาล คือแทนที่เมื่อก่อนล้มรัฐบาลจะล้มโดยกองทัพใช่ไหม military coup เอ๊ะต่อไปนี้มีการล้มล้มรัฐบาลผ่านการตัดสินคดีนักวิชาการฝรั่งเขาเลยตั้งชื่ออย่างนี้ว่า judicial coup ผมแปลเป็นภาษาไทยว่ารัฐประหารทางตุลาการ เฟสนี้เริ่มมาอะไรครับก็เริ่มตอนคุณสมัครเป็นนายกก็ให้คุณสมัครพ้นจากตำแหน่งไปข้อหาเป็นลูกจ้างไปจัดรายการชิมไปบ่นไปรับเงินเดือนจากจากบริษัทที่ทำสื่อเป็นลูกจ้างพ้นไปในคำวินิจฉัยนั้นก็เขียนว่าลูกจ้างเนี่ยแปลตามความหมายแบบกฎหมายแรงงานไม่ได้นะต้องเอาพจนานุกรมมาดูลูกจ้างหมายถึงอะไรคุณสมัครรับเงินจากนี้ดังนั้นพ้นจากตำแหน่ง หลังจากนั้นเกิดอะไรครับรัฐบาลเขาก็ตั้งคุณสมชายมาเป็นมีการชุมนุมต่อเนื่องแล้วก็ไปยุบพรรคพลังประชาชน ต่อ นะครับตัดสิทธิ์อีกหนึ่งร้อยเก้าคน ก็เงียบหายไป แต่พอเลือกตั้งปีห้าสี่ได้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรของพรรคเพื่อไทยกลับมา ไปสักพักสักพักเป็นช่วงฮันนีมูน พอมาปีห้าห้าอ้าวเริ่มแล้วครับ เริ่มอะไรครับพรรคเพื่อไทยเขาหาเสียงไว้ว่าเขาจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับแทนปีห้าสิบ ก็เริ่มต้นจากแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีสภาร่างมาทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็มีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าแก้รัฐธรรมนูญแบบนี้ล้มล้างการปกครอง ถือว่าได้อำนาจมาไม่เป็นไปตามประชาธิปไตยศาลรัฐธรรมนูญก็บอกเฮ้ยไม่ใช่เขาแก้รัฐธรรมนูญแต่ศาลขอแนะนำนะถ้าอยากจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ให้ไปประชามติก่อน ซึ่งในรัฐธรรมนูญห้าสิบไม่ได้พูดเลย เท่านั้นไม่พอในรัฐธรรมนูญห้าสิบไม่ได้พูดเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจตรวจการแก้รัฐธรรมนูญได้แต่ศาลใช้มาตราอื่นแหวกเข้าไป นะฮะแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยอยากจะแก้ไปทำประชามติก่อน พรรคเพื่อไทยเลยเปลี่ยนแผนตอนนั้นครับอย่างนี้แก้รายมาตราแล้วกันก็เลยไปจัดการแก้สวก่อนเลยจากการที่สวแต่งตั้งครึ่งหนึ่งเลือกตั้งครึ่งหนึ่งให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด ก็มีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญทันทีครับบอกแก้รัฐธรรมนูญแบบนี้ไม่ได้ศาลรัฐธรรมนูญก็รับเอาไว้แล้วก็บอกว่านี่แก้รัฐธรรมนูญแบบเนี้ย ทำให้เกิดสภาผัวสภาเมียอะไรต่างๆเกิดขึ้นจะทำให้บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลแล้วก็บอกว่าใช้ถือว่าเป็นการได้มาซึ่งอำนาจไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตย เพื่อนผมตอนนั้นอยู่ต่างประเทศกันเขาถามผมกลับมานะเพื่อนผมถามว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้สวเลือกตั้ง แต่กลายเป็นว่าทำให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดแต่กลายเป็นว่าเป็นการได้มาซึ่งอำนาจไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตย เอาละก็ทำกันอย่างนี้เกิดขึ้นมา หลังจากนั้นอะไรต่อครับการชุมนุมของกปปสเกิดขึ้น ก็มีคนไปร้องว่าการชุมนุมของกปปสนั้นเนี่ยใช้เสรีภาพล้มล้างการปกครองแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งบอกว่าไม่นี่คือเสรีภาพการแสดงออกการชุมนุม ไอ้ผมก็มานั่งนึกย้อนหลังนะตอนพวกคดีที่เจ้าเพนกวินโดนเนี่ยเอ๊ะไอ้รอบนั้นล้มล้างนะ แต่ตอนกปปสเขาบอกไม่ล้มล้าง คุ้มครองการชุมนุมต่อไป อ่าพอคุ้มครองการชุมนุมต่อไปยังไงต่อครับการเมืองก็เข้มข้นมากขึ้น มันก็มีกฎหมายสำคัญหนึ่งฉบับครับร่างพระราชบัญญัติเงินกู้สองล้านล้านที่จะเอามาทำรถไฟความเร็วสูงอ่ะ ก็ขึ้นไปศาลรัฐธรรมนูญอีกศาลรัฐธรรมนูญกฎหมายนี้ขัดรัฐธรรมนูญอีกไม่ให้ผ่าน เกิดอะไรขึ้นอีกครับมีเรื่องของการย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี แล้วก็ขึ้นไปศาลรัฐธรรมนูญอีกนะฮะปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ตัดสินใจผ่าทางตันด้วยการยุบสภาตอนปลายปีห้าหก แต่พอยุบสภาแล้วอะไรเกิดขึ้นครับหลังจากนั้นก็ยังมีคดีอีกคดีนั้นก็คือวินิจฉัยให้คุณยิ่งลักษณ์พ้นจากนายกรัฐมนตรีนี่ลาออกไปแล้วนะยุบสภาไปแล้วนะไม่มีตำแหน่งแล้วนะเขาก็ยังให้พ้นอีกครับพ้นเพื่ออะไรเพื่อจะตามไปตัดสิทธิ์ นะก็เนี่ยพ้นจากตำแหน่งไป นะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับสุดท้ายคนมาเคลียร์ตอนจบคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐประหารยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ด ใช่ไหมครับ มันก็เลยมาเข้าสู่เฟสสามผมเรียกว่าเฟส silent court ศาลเงียบ คืออะไรครับถ้าทุกท่านจำได้ตอนสี่เก้า สิบเก้ากันยายนสี่เก้ารัฐประหารเข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งยุบศาลรัฐธรรมนูญทิ้งตั้งคณะตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่แต่ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดพลเอกประยุทธ์หัวหน้าคสช.ฉีกรัฐธรรมนูญหกสิบทิ้งแต่ไม่ยุบศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ต่อไป เอ๊ะทำไมตอนรัฐประหารสี่เก้ายุบศาลรัฐธรรมนูญทิ้ง ทำไมตอนห้าเจ็ดไม่ยุบทิ้งวะ ผมเองเรียนหนังสือมาเนี่ยย้อนกลับไปหน้าแรกๆที่บอกว่าเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญมีความสำคัญในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะศาลรัฐธรรมนูญมีความสำคัญในการตรวจสอบอำนาจรัฐนะศาลรัฐธรรมนูญมีความสำคัญในการคุ้มครองเสียงข้างน้อยนะศาลรัฐธรรมนูญต้องใครจะมาล้มล้างการปกครองต้องระมัดระวังสั่งห้ามสั่งเลิกมันนะถ้าพรรคไหนล้มล้างต้องยุบมันนะเฮ้ยเราก็เรียนมาแบบนี้นี่ เอ๊ะแล้วรัฐประหารเกิดขึ้นยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดผมตั้งคำถามตัวโตๆเลยในวันนั้นเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญอยู่ไหน
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า